ค่ะ หลังจากที่เราเช็ดตัวลดไข้แล้วนะคะ ก็จะมีประเด็นสำคัญที่ควรเรียนรู้ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงว่าเราจะต้องดูแลยังไงภายหลังการเช็ดตัวลดไข้นะคะ จะมีอีกประเด็นหนึ่งคือในเรื่องของข้อห้ามหรือข้อควรระวังในการเช็ดตัวลดไข้ ซึ่งมีอะไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับข้อควรระวังในการเช็ดตัวลดไข้ในเด็กนะคะ ข้อแรกคือแนะนำให้หลีกเลี่ยงการใช้น้ำเย็นจัดค่ะ เพราะว่าน้ำเย็นจัดนะคะ จะทำให้หลอดเลือดมีอาการแข็งตัวหรือว่าหดตัวทำให้การระบายความร้อนออกทางผิวหนังเป็นไปได้ไม่ดีนะคะ และต่อมาควรปิดแอร์หรือว่าเครื่องปรับอากาศแล้วก็ปิดพัดลมนะคะ เพื่อที่จะให้ระหว่างเช็ดตัวนั้นมีอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ และข้อสุดท้ายหลีกเลี่ยงการใช้แป้งฝุ่นค่ะ เพราะว่าแป้งฝุ่นจะเป็นตัวที่ไปอุดตันรูขุมขนทำให้การระบายความร้อนของน้องเป็นไปได้อย่างไม่ดีค่ะ
ในส่วนของการที่หลังจากที่เราเช็ดตัวลดไข้เด็กแล้วนะคะ เราก็ต้องมีวิธีการดูแลนะคะ อันแรกที่สำคัญก็คือว่าควรให้เด็กได้นอนพักนะคะ ผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเนี่ยบางครั้งเข้าใจว่ามีความห่วงใยในตัวบุตรหลานของท่านนะคะ แต่การที่เราไปรบกวนน้องเขามากนะคะ หรือเช่นไปคอยจับไปคอยอะไรน้องเขาตลอดเวลา อันนี้ไม่แนะนำนะคะว่าควรจะปล่อยให้น้องเขานอนพักนะคะ และที่สำคัญอย่างที่เคยย้ำไปแล้วในเรื่องของการวัดอุณหภูมิร่างกายซ้ำนะคะ พอเราเช็ดตัวเสร็จเราควรมีการวัดอุณหภูมิร่างกายซ้ำอย่างน้อย 2 ครั้งนะคะ ถ้าครั้งแรกเราวัดแล้วเราพบว่าอุณหภูมิร่างกายเนี่ยยังสูงอยู่ ก็ที่เรียนแล้วว่าแนะนำว่าให้เช็ดตัวซ้ำนะคะ หลังจากนั้นก็คือหลังจากเช็ดตัวซ้ำแล้วก็วัดอุณหภูมิร่างกายซ้ำอีกครั้งหนึ่งจนมั่นใจว่าน้องเขามีอุณหภูมิร่างกายลดนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าบางครอบครัวเนี่ยอาจจะมียาลดไข้ ซึ่งเช่นน้องอุณหภูมิร่างกายลดลงแล้ว แต่ว่ายังลดลงในระดับที่ไม่ต่ำกว่า 37.5 นะคะ ซึ่งอาจจะมีเป็นลักษณะของการมีไข้ต่ำๆ นั่นหมายความว่าการเช็ดตัวลดไข้เนี่ยสามารถช่วยลดภาวะไข้ได้นะคะ แต่อาจจะยังมีไข้อยู่เล็กน้อย อันนี้อาจจะ ให้รับประทานยาลดไข้ได้นะคะ ซึ่งยาลดไข้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าที่บ้านมีก็ให้น้องเขารับประทานได้ตามขนาดที่คุณหมอสั่งนะคะ แต่สมมติถ้าไม่มีก็อาจจะไม่จำเป็นต้องให้ก็ได้นะคะ อาจจะใช้วิธีอีกลักษณะหนึ่งก็คือในส่วนของการให้น้องเขาดื่มน้ำนะคะ เพราะการดื่มน้ำเนี่ยค่ะจะเป็นการช่วยระบายอุณหภูมิในร่างกายน้องเขา แต่ถ้าน้องเขาหลับอยู่นะคะ ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องปลุกน้องเขามาดื่มน้ำนะคะ ในการให้การดื่มน้ำเนี่ยหมายความว่าในกรณีที่น้องเขาอาจจะนอนพักแต่ยังไม่หลับอาจจะค่อยๆให้น้องเขาจิบน้ำจิบจากแล้วแต่นะคะจะเป็นขวดนมหรือจากแก้วแล้วแต่ว่าแต่ละบ้านเนี่ยให้การดูแลน้องเขายังไงนะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญคือบางครั้งเนี่ยพอเราเช็ดตัวลดไข้ เราพบว่าอุณหภูมิร่างกายลดลงก็จริง แต่ว่าไข้น้องเขาเนี่ยค่ะ2วัน 2-3 วันเนี่ยยังคงมีไข้อยู่ คือเช่นนะคะมีบางหลายบางบ้านเหมือนกันบอกว่าเขาเช็ดตัวตลอดแล้วก็ไข้ลดนะคะ ซึ่งถามว่าดีไหมก็ดีนะคะไข้ลด แต่ว่าพอเราดูแล้วเนี่ยน้องเขาเนี่ย2วัน3วันเนี่ยเราต้องเช็ดตัวตลอดไข้ลดตลอด แต่ว่าอาการไข้ไม่หายไปนะคะ ถ้ามีลักษณะนี้ก็แนะนำว่าให้พาน้องเขาไปพบแพทย์ นะคะ ที่สำคัญมากอีกประเด็นหนึ่งที่ประเด็นสุดท้ายที่อยากย้ำคือ ถ้าน้องเขาเคยมีประวัติของการชักนะคะ หรือมีคนในครอบครัวชัก เช่นเขามีพี่แล้วพี่เคยมีการชักจากไข้สูงนะคะ เด็กลักษณะกลุ่มนี้จะเป็นเด็กที่กลุ่มค่อนข้างเสี่ยงสำหรับการมีไข้แล้วจะชักนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าบุตรหลานของท่านหรือคนในการดูแลที่เป็นเด็กเล็กแล้วเคยมีประวัติอาจจะต้องถามประวัติก่อนนะคะว่าเขาเคยมีประวัติคนในครอบครัวที่มีอาการชักหรือเปล่า ถ้ามีตรงนี้อาจจะต้องระวังนะคะ ถ้าเช็ดไข้ไม่ลดจริงๆ ก็แนะนำว่าให้พาน้องเขาไปหาหมอเลย เพราะว่าการที่ชักจากไข้สูงเป็นภาวะที่พบบ่อยมาก โดยเฉพาะในเด็กเล็กหรือเด็กที่อายุยังไม่เกิน 5 ปี แล้วพวกนี้อย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะคะว่าการที่ชัก ในกลุ่มเด็กจะมีผลต่อภาวะสมองของน้องเขาค่อนข้างมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ในส่วนของเด็กที่เคยตัวน้องเองมีประวัติชัก หรือบางทีน้องไม่เคยมีประวัติชักจากไข้สูง แต่พ่อแม่นะคะ หรือญาติพี่น้องน้องเช่นเขามีพี่มีน้องที่เคยมีประวัติชักจากไข้สูง อันนี้ถ้าเช็ดตัวแล้ว หรือมีอาการไข้ต่อเนื่องแนะนำว่าพาไปสถานพยาบาลใกล้บ้านเลยดีกว่านะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นประเด็นหลักๆ ในส่วนของข้อควรระวังหรือข้อห้าม แล้วก็การดูแลภายหลังจากเช็ดตัวลดไข้น้องเขาแล้วนะคะ